ตอนที่แปด มัดมือชก เธอกลับมาถึงบ้านก่อนที่พ่อกับแม่จะกลับมาถึงแค่ชั่วโมงเดียว แต่เธอไม่คิดว่าเรื่องที่ได้ยินแม่คุยโทรศัพท์จะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ มาแล้ว มารู้จักกับพี่เขาเร็ว นี่หม่อมราชวงศ์เกิดกุมภาหรือคุณชายเก้า ลูกชายเพื่อนแม่สมัยเรียนบังเอิญไปเจอที่ต่างจังหวัดพอดี ก็เลยชวนมาเที่ยวบ้านเราจะได้รู้จักกันไว้ สวัสดีค่ะ น้ำเสียงกระตือรือร้นของแม่ กับหน้าตาและคำนำหน้าของแขก ไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกยินดีปรีดาไปกับท่าทีของท่านเลย แม้อีกฝ่ายจะหน้าตาดีจนมีคำถามว่าทำไมผู้ชายรูปร่างหน้าตาดีเข้าขั้นสมบูรณ์แบบถึงได้ยอมให้เกิดการชักจูงโดยผู้ใหญ่ และไม่คิดจะหาแฟนเอง เพราะอายุเขาก็ยังไม่มาก น่าจะราวสามสิบกลางๆเท่านั้นเองยายหนึ่ง ลูกสาวคนเดียวของอาที่อาเล่าให้ฟังไง สวัสดีครับ ชายหนุ่มทักทายพร้อมส่งรอยยิ้มไปผูกมิตร หนึ่งคุยกับพี่เข้าไปก่อนนะ แม่จะไปดูในครัวสักหน่อย วันนี้คุณชายก้าวจะร่วมโต๊ะอาหารเย็นกับเราด้วย คุยกับน้องไปก่อนนะคะ อาขอตัวไปดูในครัวก่อน ครับ หนึ่งกมลลอบมองท่าทีของทั้งคู่ แล้วก็เดินไปนั่งลงบนเก้าอี้ หลังจากผู้เป็นแม่เดินออกไปจากห้อง น้องหนึ่งดูไม่แปลกใจเท่าไหร่นะครับ ที่เห็นพี่นั่งอยู่ในบ้าน แสดงว่าคุณอาบอกแล้วใช่ไหมครับ เรื่องที่จะให้เราทำความรู้จักมั่นหมายกัน หืม เอางี้เลยเหรอ เพิ่งเจอกันครั้งแรกนะ คุณแม่ยังไม่ได้พูดอะไรกับหนึ่งเลยค่ะ แล้วที่เห็นว่าหนึ่งไม่แปลกใจ ก็เป็นเพราะว่านี่เป็นบ้านของหนึ่ง และบ้านของเราก็เปิดต้อนรับคนนอกอยู่ตลอด งั้นพี่ก็เข้าใจผิดไปเอง แต่ไหนๆก็พูดแล้ว พี่บอกเลยแล้วกัน คุณอาชวนพี่มาที่นี่เพราะผู้ใหญ่คุยกันไว้ ว่าจะให้เรามั่นหมายแต่งงานกัน ก็เลยอยากให้เราทำความรู้จักกันเอาไว้ ตอนที่แอบได้ยินคุณแม่คุยโทรศัพท์ เธอคิดว่าจะได้ยินเรื่องนี้จากท่านไม่ช้าก็เร็ว แต่คิดไม่ถึงเลยว่าคนบอกกล่าวจะมาจากผู้ชายที่ท่านหมายตาจะให้แต่งงานกับเธอ เขาทำเหมือนอยากแต่งงานกับเธอเสียเต็มประดา ทั้งที่ไม่เคยรู้จักพูดคุยกันมาก่อน บอกตามตรงนะคะว่าหนึ่งยังไม่คิดเรื่องนี้ เพราะหนึ่งยังเรียนไม่จบด้วยซ้ำ แล้วหนึ่งก็อยากเรียนปริญญาโทต่อ อาจจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ถ้าคุณชายอยากแต่งงานเร็วๆนี้ คุณชายคงต้องมองหาเจ้าสาวที่พร้อมจะเข้าพิธีกับคุณชายทันที เขาถูกปฏิเสธ ไม่มีอะไรต้องสงสัยเลย ไม่เป็นไรครับ ถ้าจะไปเรียนต่อจริงๆ เรามั่นกันไว้ก่อนก็ได้ นี่เขาสติดีอยู่หรือเปล่าเนี่ย ถ้าคนสติดีต้องรู้สิว่าที่เธอพูดไปนั้นคือการปฏิเสธทางอ้อม เดี๋ยวเราคุยเรื่องนี้กับคุณอาพร้อมกันอีกทีนะครับ อิตานี่ อะไรของเขาเนี่ย เจอกันครั้งแรกคุยเรื่องมั่นเรื่องแต่งงาน ยังกับบ้านล้มละลาย แล้วอยากได้ทรัพย์สินทางบ้านเจ้าสาวไปพยุงฐานะงั้นแหละ เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆ คุณหนึ่ง ก้าวขาออกมาจากห้องน้ำเห็นร่างเพียวเราหงยืนเคาะประตูห้องนอนเขาอยู่หนึ่งน่านฟ้าก็เรียกด้วยความตกใจแล้วมองซ้ายขวารอบตัวอย่างรวดเร็วว่ามีใครอยู่ภายในบริเวณที่สายตาสาดส่องถึงหรือไม่ มาทำอะไรที่นี่ครับ เสียงของเขายังฟังตกใจตอนก้าวยาวๆเข้าไปหาคนมาเยือน แต่อีกฝ่ายก็ไม่ได้นำพากับความกังวลของเขาเลย พอเห็นเขาเธอก็ผลักประตูเปิดก้าวขาเข้าไปในห้องเขาก่อนที่เขาจะเดินไปถึงตัว ไม่กลัวคนเห็นหรอครับ เขายังกังวล ขณะก้าวขาเข้าไปในห้องตามเธอ ทำไมไม่รับโทรศัพท์หนึ่ง ก็เห็นแหละว่าเขาเพิ่งออกมาจากห้องน้ำแต่ก็อยากได้ยินจากปากเขาว่าไม่ได้งอนเรื่องที่คุณชายสติเฟื่องมาที่บ้านของเธอ ตอนคุณหนึ่งโทรมาน่าจะอาบน้ำอยู่ครับ คนถามไม่ได้สนใจกับคำตอบของเขาเท่าไหร่เพราะตอนนี้สายตาของเธอกำลังจับจ้องอยู่บนหน้าจอโน้ตบุ๊กที่เขาเปิดค้างไว้ หนึ่งบอกคุณแม่ว่าจะไปเอางานที่บ้านยายข้าวเพราะต้องส่งอาจารย์พรุ่งนี้แล้วก็อยากคุยกับพี่น่านเรื่องกราฟนี้ด้วย ตอนนี้สี่ทุ่มกว่าเธอลืมสมุดบัญชีไว้ที่บ้านเพื่อนจริงและบอกให้ข้าวขวัญเอามาให้ในงานเลี้ยงฉลองวันเกิดแต่อีกฝ่ายลืมหยิบมาให้ส่วนเธอก็ไปต่อกับเขาที่พัทยาเลยไม่ได้ทำงานที่อาจารย์สั่งไว้ ตอนแรกก็ตั้งใจจะตื่นไปบ้านเพื่อนแต่เช้าเพื่อปั่นงานให้เสร็จส่งให้ทันในคาบบ่าย แต่พอแม่พาว่าที่คู่มั่นคู่หมายมาที่บ้านแบบไม่บอกกล่าวและได้ฟังการพูดคุยกันของครอบครัวกับชายหนุ่มเธอก็อยากคุยกับเขาเพราะไม่รู้ว่าเขารู้เห็นถึงการมาของหม่อมราชวงศ์เกิดกุมภามากน้อยแค่ไหน แต่เธอก็ไม่คิดว่าจะได้มารู้ความลับที่เขาซุกซ่อนเอาไว้ในห้อง งั้นไปรอที่รถนะครับผมแต่งตัวเสร็จแล้วจะรีบตามไป พี่นั่นเอาโน้ตบุ๊กไปด้วยนะ ครับ เห็นสายตาของคนตัวเล็กเขาก็ตอบรับง่ายๆจริงๆมันก็ไม่ใช่ความลับอะไรหรอก ถ้ามีคนเห็นแล้วถามเขาก็ตอบหรือถ้าใครสนใจมากกว่านั้นเขาก็พอจะแนะนำชี้แนะแนวทางให้ได้แต่ที่เขาค่อนข้างเซอร์ไพรส์ก็คือสายตาที่มองจ้องกราฟในโน้ตบุ๊กของเขานั้นต่างหาก มันเป็นสายตาของคนที่คุ้นเคยกับสิ่งที่เห็นเป็นอย่างดี หรือเธอก็อยู่ในแวดวงนี้เหมือนกัน